เคยไหม ถือที่ตรวจครรภ์อยู่ในมือ แล้วใจเต้นแรง ระหว่างรอผลไม่กี่นาที บางคนลุ้น บางคนกังวล บางคนถึงกับไม่กล้ามอง คำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวคือ ผลนี้เชื่อได้แค่ไหน ตรวจเร็วไปหรือเปล่า หรือขีดจางแบบนี้แปลว่าท้องไหม วันนี้เราจะมาคุยกันให้เข้าใจอย่างถูกต้อง เรื่องของที่ตรวจครรภ์ หลายคนเจอปัญหาแบบนี้ ตรวจแล้วขึ้นขีดเดียว แต่ประจำเดือนยังไม่มา บางคนเห็นขีดจาง แต่ไม่แน่ใจว่าควรดีใจหรือกังวล หรือบางคนทิ้งชุดตรวจไว้นาน กลับมาดูอีกที เห็นเส้นจางๆเพิ่มขึ้น ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้บ่อย และไม่ได้หมายความว่าที่ตรวจเสียเสมอไป แต่เกิดจากความเข้าใจเรื่องการทำงานของที่ตรวจครรภ์ที่ยังคลาดเคลื่อน ที่ตรวจครรภ์ไม่ได้ตรวจว่ามีเด็กหรือไม่ แต่ตรวจหาฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ชื่อว่าฮอร์โมน hCG ฮอร์โมนนี้ไม่ได้สร้างจากร่างกายทั่วไป แต่สร้างจากรก หรือรกที่กำลังพัฒนา ซึ่งจะเริ่มสร้างฮอร์โมนนี้ทันทีที่ไข่ซึ่งปฏิสนธิแล้วไปฝังตัวที่ผนังมดลูก ถ้ายังไม่มีการฝังตัว รกยังไม่เริ่มทำงาน และที่ตรวจครรภ์ก็จะยังไม่พบฮอร์โมนนี้ นี่คือเหตุผลที่หลายคนตรวจเร็วเกินไป แล้วผลออกมาเป็นลบ ทั้งที่จริงๆ การตั้งครรภ์กำลังเริ่มต้นอยู่ หลังการปฏิสนธิ ร่างกายต้องใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบ วัน กว่ารกที่กำลังพัฒนาจะสร้างฮอร์โมนมากพอให้ตรวจพบได้ อีกเรื่องที่พบบ่อยมากคือ ขีดจาง ขีดจางอาจหมายถึงการตั้งครรภ์ระยะแรก แต่ในบางกรณี ขีดจางอาจไม่ใช่การตั้งครรภ์ หากเราอ่านผลช้ากว่าเวลาที่กำหนด เมื่อทิ้งชุดตรวจไว้นาน อาจเกิดเส้นระเหย ซึ่งเป็นเส้นจางๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือ ควรอ่านผลภายในเวลาที่ระบุในคู่มือของชุดตรวจ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตรวจครรภ์คือ หลังประจำเดือนขาดอย่างน้อยหนึ่งวัน และควรตรวจตอนเช้า เพราะปัสสาวะแรกของวันมีความเข้มข้นของฮอร์โมนสูงที่สุด ถ้าต้องการยืนยันผล การตรวจเลือดสามารถยืนยันการตั้งครรภ์ได้เร็วและแม่นยำ ส่วนการอัลตราซาวด์มักเห็นถุงการตั้งครรภ์ได้ชัดเจน เมื่ออายุครรภ์ประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์ขึ้นไป หากตรวจเร็วเกินไป อาจยังไม่เห็นอะไร ซึ่งไม่ใช่ความผิดปกติ ที่ตรวจครรภ์ไม่ได้น่ากลัว และไม่ได้ซับซ้อน มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยบอกสัญญาณเริ่มต้นของการตั้งครรภ์ เมื่อเราเข้าใจมันอย่างถูกต้อง เราจะไม่ตื่นตระหนกและไม่สับสนกับขีดเล็กๆ บนแถบทดสอบ ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้คุณดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ